ผลการตัดสิน 28-32 เดือน เพศอะไรเพศเมีย
เพศเมีย
ควายดำรางวัลอันดับที่ 5 หรือชมเชยอันดับที่ 2 คือควายหมายเลข 3 ครับ
หมายเลข3ตาหวานค่ะ จากปิยรัตน์ฟาร์ม
เลี่ยงเลยเลย
รางวัลอันดับที่ 4 หรือชมเชยอันดับที่ 1 คือควายหมายเลข 1 ครับ
หมวกส้ม
คำขวัญค่ะ จากกำไรดาวฟาร์ม
ที่สาม
รางวัลอันดับที่ 3 หรือรองชนะเลิศอันดับที่ 2 คือควายหมายเลข 6 ครับ
หมายเลข6เป็นดาวค่ะ จากคณิษฐาฟาร์ม
เหลือ 2 ตัวนะครับ คือหมายเลข 2 กับหมายเลข 4 ครับ
หมายเลข2ดาวประกายนะคะ เป็นลูกของฟ้าประธานจากเจริญฟาร์มค่ะ หมายเลข4ปิยดาค่ะ เป็นลูกของทะเลทองจากนายน้อยฟาร์มค่ะ
ไฟดำบ่ทันได้
และรางวัลชนะเลิศ
ส่วนมากได้แต่สีดอกเหล้าอะ
รุ่นนี้ได้แก่ควายหมายเลข
ผมเสียตัวนั้นเหรอ
ขอแสดงความดีกับควายหมายเลข 2 ครับ
หมายเลข2ดาวประกายนะคะ จากเจริญฟาร์มได้รับรางวัลชนะเลิศไปค่ะ และรองชนะเลิศอันดับ1เป็นของปิยดานะคะ
งงอยู่
จากนายน้อยฟาร์มค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เต็มกว่านะ เต็มกว่า
เรียนเชิญท่านคณะกรรมการได้เลยค่ะ
ท้ายดีกว่าลำตัวดีกว่า
หมายเลข 2 มีล่ามมาแปลไหมครับ
นะครับ
เข้ามาเลยครับ
ล่ามมัวแต่ร้องไห้อยู่ ก็เลย
งั้นคงไม่แปลครับเพราะว่าหมายเลข2 ไม่มีเสียงเลยถึง
อย่าบอกได้ว่าเว้าภาษาอังกฤษอะ
ครับ
จะชนะก็ไม่มีเสียง ขออนุญาตนะครับรุ่น 28 ถึง
มีฮอดล่ามเอ้า
32 เดือนเพศเมียควาย
คนไทยบ่
ฮะ
หมายเลข3ตัวนี้ขอชื่นชมสีผิวการเลี้ยงดู
ใคร
มีฮอดล่ามมาแปล
ที่ดีมากเลย
หมายเลข2บ่แม่นคนไทย
การยืนของควายตัวนี้สวยงามนะครับแข้งขากระดูกดีมากเลย
บ่แม่นคนไทยดอก
แต่เนื่องจากวันนี้4ตัวที่อยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่านะครับ
มันยังงงอยู่เลย
ความกลมกลืนเกล็ดกระดูกนะครับวงเขารับใบหน้าเนี่ยเป็นควายที่สวยงามตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า
มีล่ามมาแปลอยู่ประเทศใดเนาะ
ถ้าเปรียบสัดส่วนรูปร่างแล้วเนี่ยยังเป็นรองแต่วันนี้ อีกไม่นาน ผู้จูงหมายเลข3เนี่ย มีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู้เขาได้นะครับเนี่ยกลมเกลี้ยงเลยนะครับดูด้านข้างเนี่ยแต่ถ้าดูด้านข้างเนี่ยเทียบ4ตัวนั้นมันคนละไซส์วันนี้เป็นกำลังใจให้นะครับหมายเลข3สู้ต่อไป ขอยินดีกับหมายเลข3นะครับที่ได้ลำดับที่5ส่วนหมายเลข1หมายเลข1ควายตัวนี้นะครับ กรรมการมองว่ามีความลึกของลำตัวคอค่อนข้างจะใหญ่ ส่วนหนึ่งที่กรรมการ อาจจะให้แพ้3ตัวนั้นนะครับในเรื่องของแนวสันหลังที่ยังไม่แข็งแรง นะครับผมดูรู้สึกว่ายัง ค่อนข้างจะอ่อนนิดนึงแล้วก็บริเวณท้ายส่วนสะโพกเนี่ย โคนหางเขาจมลงไปนะครับวันนี้ก็เลยเสียเปรียบหมายเลข6ซึ่งได้ที่3นะครับ ในส่วนของหมายเลข6ตัวนี้กรรมการเป็นห่วงเรื่องการเลี้ยงดู นะพื้นเป็นสีชมพูแล้วฉะนั้นออกแดดตากแดดบ่ายๆสายๆบ้าง จุดเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของความสมบูรณ์ แนวสันหลังเขาเนี่ยค่อนข้างจะอ่อน นิดหนึ่ง สะโพกท้ายเช่นกันหางจมลงไปเลยนะครับกล้ามเนื้อบริเวณก้นนี่ค่อนข้างจะน้อยหน้าตาใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบคู่นี้ระหว่าง 6 กับ หมายเลข1นะครับก็ แต่มีช่วงที่ดูแล้วก็คือความยาวความสูงดีกว่านะครับวันนี้ก็ยินดีกับหมายเลข6ที่ได้ที่3ครับ คู่นี้ครับหมายเลข4เสียดายมากเลย วันนี้คงจะยังไม่เต็ม นะครับถ้าเทียบกับหมายเลข2เทียบ สัดส่วนแต่ละส่วนเลยนะครับ ในส่วนของสะโพกท้าย เทียบหลังอยู่หลายรอบเมื่อกี้นี้หาที่ต่ำที่สูง กล้ามเนื้อซอกขาด้านในชมของหมายเลข4นะครับกล้ามเนื้อซอกขาด้านในมาเต็มแล้วสะโพกความโค้งมน หมายเลข2สะโพกมีความโค้งมนมากกว่าแต่ว่าความสูงของสะโพกหมายเลข4สูงกว่าประมาณนิดหน่อยนะครับ ความลึกของลำตัวหมายเลข4ลึกกว่าหมายเลข2หมายเลข2มีความยาวของลำตัวการยืนของแข้งขาหลังเนี่ย หมายเลข2ขาหลังจะยืนค่อนข้างได้เปรียบนิดหน่อยไม่เยอะนิดเดียว แต่แนวสันหลังนะครับถ้ามองไปเนี่ยหลังหมายเลข4จะอ่อนไปนิดนึงนะครับตรงนี้พัฒนาได้ในเรื่องของการใช้หางก้นให้น้อยลงออกกำลังให้มากขึ้นเพราะว่ามันเป็นคะแนนค่อนข้างจะสำคัญนะครับแนวสันหลังเนี่ยเขาหมายเลข2เนี่ยค่อนข้างจะตรง แล้วส่วนที่สำคัญที่สุดเลยการเก็บกระดูกนะครับเพราะมันไปสอดคล้องกับเรื่องสะโพกต่อหลังมองไปเนี่ยมันจะเป็นบัก ตัวหมายเลขของหมายเลข2เนี่ยมองไปมันกลมกลืนเลยมองด้านข้างนี่กลมหมดเลยส่วนหมายเลข4มองไปมันจะสะดุดเห็นพุงเห็นไหล่นะครับนี่ในส่วนหลังนะครับ ส่วนตัวก็มีความลึกความยาวต่างกันทีนี้มาดูส่วนหน้าซึ่งเป็นคะแนนค่อนข้างจะ สำคัญส่วนหนึ่ง ส่วนของการยืนของขาหน้าใกล้เคียงกัน หน้าอกคอก็ไม่ต่างกันมาก นะครับกรรมการให้เท่ากันเลย แต่สิ่งที่สำคัญคือตอนนี้ ถ้าเทียบกันระหว่างหน้าตาแค่2ตัวนี้นะครับ เอาแค่2ตัวนี้ วงเขากับใบหน้าที่สอดคล้องรับกันเนี่ยเบอร์4จะเสียเปรียบกว่าเบอร์2ซึ่งเบอร์2เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะถึงขนาด แพ้กันเยอะนะครับแต่ดูแล้วมันสอดคล้องรับกันดีและสิ่งที่สำคัญนะครับที่กรรมการมองวันนี้ก็คือส่วนต่อระหว่างหัวต่อคอ คอต่อไหล่ซึ่งเวลาจูงเนี่ยกรรมการดูหมดนะครับเวลาเราจูงเนี่ยก็พยายามแก้ไขขึ้นมาแล้วล่ะยกคอขึ้นแล้วก็อย่าลากควาย เพราะว่าส่วนต่อคอต่อหัวหัวต่อไหล่ ส่วนเนี้ยหมายเลข2ก็กลมกลืนมากเลย ฉะนั้นในวันนี้ ร่างกายกลมกลืนสมส่วน เป็นของหมายเลข2วันนี้ก็เลยให้หมายเลข2ได้ที่1แล้วก็หมายเลข4ได้ที่2ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านกรรมการนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับคำอธิบายนะครับ อายุ 32 ถึง 36 เดือน
ครับ
เพศเมียครับ รางวัลอันดับที่ 4 คือควาย หมายเลข 1 ครับ
หมายเลข1ครับชื่อแพรทองนะครับจากบุญยนัทฟาร์มครับ
รางวัล อันดับที่ 3 คือควายหมายเลข 4 ครับ
หมายเลข4ครับชื่อกระถินครับจากสิริเสนีฟาร์มครับ
เหลือ2ตัวนะครับและรางวัลชนะเลิศผมตัวที่ผมประกาศคือแชมป์นะครับถ้าไม่มีชื่อคืออันดับที่2นะครับ
ครับผม
และรางวัลชนะเลิศคือควายหมายเลข 2 ครับ
หมายเลข2ชื่อดาวจรัสฟ้าครับจากสยิ่งเจริญฟาร์มครับ และนะครับเป็นหมายเลข3นะครับได้รางวัลอันดับที่2นะครับชื่อตามฝันจากซับมณีฟาร์มควายงามอุทัยธานีครับ
เรียนเชิญท่านคณะกรรมการครับ
ครับจริงๆแล้วในรุ่นนี้เนี่ย มีควายเข้ามาทั้ง5ตัว นะครับ ขอพี่น้องปรบมือให้กำลังใจควายหมายเลข5ด้วยนะครับซึ่งอยู่ในมุมนี้ณวันนี้เขาไม่พร้อมนะไม่พร้อม น่าจะเป็นอุบัติเหตุจากตอนขณะที่ลงรถ ใช่ไหมครับ ก็คาดว่าจะ ได้ รางวัลที่5แต่ว่าพอเข้ามาในสนามแล้วสัตว์ไม่พร้อมนะครับกรรมการพิจารณาได้แค่4ตัว นี่คือธรรมเนียมปฏิบัตินะครับถ้าสัตว์ไม่พร้อมจริงๆแล้วไม่น่าถึงเอาเข้ามาในสนามเลยเนาะ เราก็ต้องมีความเมตตาสงสารกับเขาบ้าง เขาเดินมาจากที่พักแล้วขาเจ็บมีหมอเข้าดูแลได้ยังครับ ยังนะ ฝากท่านปู่สันเพอด้วยนะครับ ท่านปู่สันเพอกลับยังเนาะ
ดูแล้ว
คุณหมอโก้แล้วกันนะ
เดี๋ยว กลับเข้าเต็นท์เดี๋ยวผมให้ทีมงานไปจัดการให้ครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณแทนน้องหมายเลข5ด้วยครับ มาดูควายในรุ่นนี้นะครับเหลือเพียง4ตัวเนี่ย ควายหมายเลข1ที่ได้ลำดับที่4เนี่ย มาวันนี้เนี่ยเรื่องของความพร้อมความสมบูรณ์ต่างๆเนี่ย ยังสู้3อันดับ ที่เหนือกว่าไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นช่วงท้ายนะครับช่วงท้าย ทุกท่าการยืนเนี่ยเขาจะยืนแบบเขย่งเขย่งนิดนึง จะต้องจัดให้เขาให้ดีนะครับเพราะว่าเวลาตัวผู้ขึ้นผสมอ่ะ บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ นะฮะวันนี้เขามาเจอเสียงมีความกังวลนะก็ต้องฝึกนะฮะต้องฝึกนะครับ นะก็ สภาพ ตัวเขายังสู้ในอันดับที่เหนือกว่าไม่ได้ก็คณะกรรมการก็เลยให้เป็นลำดับที่ 4 มาดูควายหมายเลข 4 ซึ่งได้ลำดับที่ 3 นะฮะ ควายตัวนี้เนี่ย ถ้าเทียบอันดับ 2 อันดับ 1 เนี่ยก็เรื่องของลำตัวก็ ไล่เลี่ยกันกระดูกโครงสร้างไล่เลี่ยกันนะฮะไล่เลี่ยกันเรื่องของแนวสันหลังก็ไล่เลี่ยกัน แต่ว่าที่จะขึ้นเป็นอันดับ 2 หรืออันดับ 1 เนี่ยเรื่องของส่วนคอนะส่วนคอเขาจะบางกว่าอันดับ 2 อันดับ 1 อยู่เล็กน้อยนะฮะท่วงท่าการยืนก็ไม่เลวทีเดียวนะฮะกระดูกแข้งขาก็ไล่เลี่ยกัน ส่วนที่กรรมการอยากได้จริงๆคือช่วงส่วนหน้าส่วนหัวเนี่ยอยากให้งามกว่านี้นิดนึง นะนิดเดียวไม่เยอะนะฮะนิดเดียว ถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็แม่พันธุ์ที่ดีมากหาพ่อพันธุ์ที่ แนวสันจมูกอะไรที่ตรงๆเข้ามาเติมเต็ม เราจะได้ในรุ่นลูกที่สวยงามนะครับเราเติมเต็มตรงนั้นเอาเพราะว่าเรามีแม่พันธุ์เราสามารถที่จะสรรหาพ่อพันธุ์มาใช้ได้อยู่แล้วนะครับเพราะพวกนี้มันปรับได้ฮะโครงสร้างลำตัวโครงสร้างส่วนหน้าส่วนคอนะครับ ส่วนของวงเขาเหมือนกันหาวงเขาที่มันงามๆกว่าอีกนิดหนึ่ง ถ้าเขาตกกว่านี้หน่อยเนี่ย ลูกผสมมูร่าเลยทันทีนะ แต่ว่าส่วนของลำตัวส่วนของบั้นท้ายส่วนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแพ้ นิดเดียวไม่เยอะนะฮะไม่เยอะ ไม่เยอะ แต่ว่าพอมาดูส่วนคอความหนาของส่วนคอมันจะหนาสู้ หมายเลข2กับหมายเลขอันดับ2อันดับ1ไม่ได้นะครับมีเพียงเท่านี้ในส่วนหมายเลข4ขยับนิดนึง หมายเลข3กับหมายเลข2หมายเลข3เนี่ยขอชมในเรื่องของความลึกของลำตัว แล้วก็ สะโพก นะส่วนสะโพกเนี่ย ความลึก มาถึงโคนสะโพกเนี่ยเขาได้แต่ว่าเขาจะเสียเปรียบหมายเลข2อยู่ตรงส่วนท้าย ถ้าเติมเต็มกว่านี้เนี่ย ถ้าเติมเต็มกว่านี้อีกนิดหนึ่งก็มีโอกาสขึ้นแต่ของเบอร์2เนี่ยวันนี้เขามาได้ เหนือกว่านิดหนึ่ง ตัดปรับนะหางฟาดปาก <laughs> ไม่เป็นไรผมเข้าไปเอง เขาได้เปรียบเรื่องความลึกแต่เรื่องความยาวเนี่ยถ้ามองเรื่องความยาวเนี่ยมองด้วยสายตาเนี่ยความยาวของหมายเลข2เขาจะ มาได้ดีกว่านะครับแนวสันหลังก็ตรงกันแต่อย่างที่ผมนำเรียนแล้วว่าส่วนของสะโพกซึ่ง หมายเลข3ยังไม่เต็มแต่หมายเลข2มาได้ดีกว่ากระดูกแข้งขา ไล่เลี่ยกัน พอมาดูส่วนหน้านะครับ แทนที่จะบรรยายส่วนหน้าก่อนไปหาส่วนท้ายนี่บรรยายจากท้ายมาหาหน้า ความงดงามของใบหน้านะครับ ใบหน้าวงเขาเนี่ย ทั้งสองตัวเนี่ย หมายเลข2วันนี้เข้ามาได้เหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนคอต่อหัว คอต่อไหล่ความ กลมกลืนความกว้างของหน้าอก วันนี้หมายเลข2เข้ามาได้ดีกว่าหมายเลข3ก็เลยให้หมายเลข2ได้แชมป์หมายเลข3ได้ลำดับที่2ครับ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะคะ เชิญรับรางวัลที่แปรกรอบด้านหน้าได้